ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม ซึ่งตรงกับขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงดวงรายวันสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้ การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณ ท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน อาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าเป็นอย่างไรในแต่ละวันนั้นการที่เราออกไปในยามที่ดี ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีนั่นก็หมายความว่า ตัวของเราจะไม่มีโชคมีลาภเขาเรียกกันว่าเป็นยามที่เรียกว่าอัปปะมงคลก็ถือว่าดวงของท่านในวันนั้นจะติดขัดอยู่เสมอ จะทำอะไรก็จะไม่เป็นผลดีกับตัวของเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากบ้านหรือว่าจะทำอะไรก่อนในช่วงของในแต่ละวันนั้นจะเป็นอย่างไรเราก็จะมาดูในตำราของโบราณได้บ่งบอกเอาไว้ มีดังต่อไปนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าให้ท่านล้างหน้าแปรงฟันหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคล เป็นสีที่มีโชคมีลาภในวันนี้ก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีให้มีติดตัวท่านไปบ้างจะเป็นโอกาสดีจะนำโชคนำลาภมาให้ท่านอีกต่างหากในช่วงของวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะทำงานเพลิดเพลินเรียกว่าทำจนลืมเนื้อลืมตัวอาจจะกลับมืดกลับค่ำเพราะว่าบางทีบางครั้งนั้นงานอาจจะไม่เสร็จท่านก็ต้องทำงานให้เสร็จเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการงานของท่านราบรื่นดี ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่มากกว่าทุกวันท่านจะจ่ายโน่นจ่ายนี่หรือว่าบางสิ่งบางครั้งนั้นท่านอาจจะต้องจ่ายโดยที่ที่ที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายก็ขอให้ท่านจ่ายอย่างระมัดระวังอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้อาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดอาจจะพูดจาอะไรไม่เข้าหูกับตัวเราเราจะต้องคิดมากเพราะฉะนั้น ในเรื่องความรักให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของตอนค่ำๆอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะออกเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ควรจะออกในตอนสายๆ ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆในเรื่องของการงานจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรท่านมีความสำเร็จหรือว่าท่านมีพรสวรรค์อยู่แล้วท่านทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะเป็นงานใหม่ๆก็ไม่เป็นไรท่านทำได้ทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้จะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายท่านจะมีเรียกว่าเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในช่วงของวันนี้การเงินก็ดีการงานก็ดีในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้ คนรักคนใคร่ก็พูดจาดีเอาอกเอาใจให้การปรึกษาหารือที่ดีทำอะไรก็ช่วยกันคิดช่วยกันสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นความรักของท่านจึงมีความสุขในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และ สีที่เป็นมงคลนั้นก็ควรจะเป็นสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภมีวาสนาอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านออกไปในเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงอันนี้จะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับท่านแต่ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้เวลาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะมีโชคมีลาภได้อย่างเต็มที่ในวันนี้การงานของท่านเหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร ในวันนี้ก็ถือว่าดีจะมีผลกำไรเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ในช่วงของตอนเย็นท่านจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของการกินเลี้ยงสังสรรค์อะไรพบปะอะไรกันในช่วงนี้ท่านระวังการจ่ายอยู่บ้างอาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงของตอนเย็นๆในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้จะมีการจู้จี้หงุดหงิดท่านอาจจะกลับบ้านไม่ตรงเวลากลับมาก็ก็คงจะบ่นและจะมีเรื่องมีราวกันได้ท่านใจเย็นๆไว้ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำโชคนำลาภมาให้ท่าน ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านออกไปในยามบ่าย ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงจะเป็นโชคเป็นลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกในการเสี่ยงโชคจะได้โชคได้ลาภในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านจะเหนื่อยหน่อยจะมีงานให้ท่านทำอยู่ทั้งวันงานเล็กและก็งานใหญ่แต่ท่านก็ทำได้ด้วยความที่เรียกว่าท่านเป็นคนมุ่งมานะอยู่แล้วมีความสำเร็จอยู่ในตัวในเรื่องการเงินการทองในวันนี้จะมีรายจ่ายในช่วงของตอนเย็นๆแต่ก็มีรายรับในช่วงของตอนเช้าท่านก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านไปเจอรักใหม่ๆให้ท่านระวังอาจจะไปเจอรักที่เขามีต้นตอหรืออาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วจะทำให้ท่านผิดหวังหรืออาจจะมีเรื่องมีราวกันในภายหลังได้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้สำหรับสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกันในวันนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านออกไปในตอนสายๆประมาณสักสามโมงเช้าหรือสี่โมงเช้าจะเป็นการดีให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีนำโชคนำลาภมาให้กับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีการที่เรียกว่าเอารัดเอาเปรียบกันให้ท่านระวังอาจจะมีคนคอยที่เรียกว่าชิงชังเราการทำมาหากินนั้นถ้าหากว่าทำรวมกันให้ท่านระวังอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้ในความคิดเห็นที่เรียกว่าไม่ตรงกันในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ให้ท่านระวังจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมหรือว่าจะมีคนมาหลอกลวงให้ท่านระวังคำพูดคำจาของเขาให้สังเกตดูให้ดีถ้าหากว่าเรารวมตัวไปเราอาจจะเสียเงินก้อนก็เป็นไปได้ในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้จะมีการละหองระแหงกันในช่วงของตอนเย็นๆในเรื่องของการงานที่ทำแล้วไม่มีความเข้าใจซึ่งตรงกันอาจจะมีความคิดที่ เรียกว่าไม่เห็นตรงกันจึงมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้นี่ก็สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ในช่วงนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านออกไปในยามที่เรียกว่าเย็นๆตอนประมาณสักห้าโมง หรือ หกโมงเย็นในช่วงนี้จะเป็นโชคเป็นลาภให้ท่านได้โชคได้ลาภอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินก็ดีการงานก็ดีในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้เขาก็เอาอกเอาใจดีทำอะไรจะเป็นที่ปรึกษาหารือกับตัวเราได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเราดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันในท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์มีอำนาจมีวาสนาอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านออกไปในตอนเช้าประมาณหกโมงเช้าถึงสามโมงเช้าให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะได้โชคได้ลาภที่ดีในวันนี้และในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านจะต้องระวังในเรื่องของการทำงานอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวของท่านหรืออาจจะทำงานผิดพลาดจะทำให้งานของท่านนั้นเสียขึ้นได้เพราะฉะนั้นท่านระวังก่อนที่ท่านจะทำอะไรลงไปให้คิดด้วยดีและควรไตร่ตรองให้ดีเสียก่อนในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในวันนี้ให้ท่านระวังในช่วงของตอนเย็นอาจจะจ่ายโน่นจ่ายนี่จนกระทั่งมีเงินที่เรียกว่าแทบจะไม่พอจ่ายก็เป็นไปได้ให้ท่านระวังเขาไว้ในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงวันนี้เขาอาจจะจู้จี้หงุดหงิดไม่พอใจเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาให้ดีในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านออกไปในยามตอนสายๆประมาณสักสองโมงเช้าถึงสี่โมงเช้าอันนี้จะเป็นโชคเป็นลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการงานวันนี้งานของท่านที่ทำจะมีงานที่ดีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในวันนี้ถือว่างานของท่านมีความประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเพราะฉะนั้นการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้อาจจะมีการโต้เถียงกันได้ท่านระวังในช่วงของตอนกลางวันเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังอาจจะความคิดเห็นในเรื่องของการทำงานอาจจะไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นในท่านระวังจะมีปากมีเถียงกันได้ท่านฟังคลิปของเราแล้วจนครบเจ็ดวันนั้นก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไรก็ขอให้ท่านมีความสำเร็จท่านตั้งใจอะไรไว้ก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและปรารถนาเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี